ตรีชนรงค์ผนึกแฟนคลับบริจาค หกหมื่น ช่วยก้องห้วยไร่สร้างโรงพยาบาลสนาม ช่วงที่คนไทยโดนพิษโควิด สิบเก้า เล่นงานจนงอมพระรำในขณะนี้ สติและกำลังใจและการช่วยเหลือแบบทันท่วงทีของผู้ที่มีกำลังทรัพย์คือสิ่งที่ต้องการที่สุดในช่วงนี้ ล่าสุดตรีชนรงค์พร้อมกับแฟนคลับปันน้ำใจช่วยผู้ป่วยโควิดบริจาคเงินสมทบก้องห้วยไร่เพื่อสร้างโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดสกลนครตรีชนรงค์โพสต์ว่าสาธุบุญครับพี่น้องตีขอปิดรับยอดโอนสมทบเพื่อต่อลมหายใจพี่น้องคนไทยไว้เพียงเท่านี้นะครับ สาธุบุญครับพี่น้องทุกๆท่าน ตรีขอทำการส่งต่อให้ก้องห้วยไร่และน้องเบลเพื่อสมทบทุนในการสร้างโรงพยาบาลสนามจำนวน สองร้อย เตียงเป็นเงิน หกหมื่น บาท และส่งมอบต่อให้พี่โบวี่ซื้อถังออกซิเจนเพื่อต่อลมหายใจให้กับพี่น้องที่รอความหวังเป็นเงิน สามหมื่นหนึ่งพัน บาท สาเหตุที่ไปทางโรงพยาบาลมากกว่าเพราะทางนั้นใช้งบประมาณมากพอสมควรในการทำโรงพยาบาลสนาม หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอให้บุญนี้จงบังเกิดความสุขความสมหวังให้กับพี่น้องทุกๆท่านครับ คนไทยไม่ทิ้งกัน ต้องชื่นชมน้ำใจของตรีชนรงค์และแฟนคลับของตรีที่ไม่นิ่งเฉยกับความทุกข์ทรมานของผู้ป่วยโควิดในช่วงนี้ด้วยนะครับ ต้องเรียกได้ว่าน้ำใจงามทั้งนักร้องทั้งแฟนคลับเลยจริงๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปณีกันด้วยนะครับ และข่าวปณีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอ ในวันนี้สวัสดีครับ